อ้าว
สวัสดีเนาะทุกท่านเนาะวันนี้เราผมก็ <laughs> ผมชื่อ เด็กชายใหม่ใบทองเนาะวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ มาแนะนำเนาะ ก็ จระเข้กระป๋องเนาะตาไอคิว เป็น จระเข้กระป๋องในซอสมะเขือเทศเนาะ ได้รับมาตรฐาน จาก กรมอย.เนาะ
กมยเนาะ กมยว่า
ไปต่อ คิดไม่ออกแล้วอะไรต่อวะ ราคากระป๋องละสามสิบห้าบาท โปรโมชั่นพิเศษซื้อสามกระป๋องแถมฟรีหนึ่งกระป๋อง เริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดถึง วันที่หก ธันวา
อาจจะเจ็ด
หืม วันที่เจ็ดที่เท่าไหร่ธันวา
วันที่เจ็ดธันวาถึงวันที่หกธันวา
ถึง ปีปีหน้าเหรอธันวันที่หกธันวาปีหน้านู้นเหรอ
ปีนี้ครับ
ไม่ต้องขายแล้ว
เนาะ คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ขอบคุณครับ